มาถึงในช่วงถามตอบกันนะคะ ในเรื่องทักษะการคิดค่ะ ข้อที่1นะคะ ข้อถามตอบนะคะ ข้อแรกถามว่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการคิดค่ะ ตัวเลือกที่1นะคะ การคิดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในสมอง ตัวเลือกที่2นะคะ การคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับบางคน ตัวเลือกที่3นะคะ เป็นสิ่งที่เกิดในทางปัญญาเกี่ยวกับจิตสำนึกเฉพาะคน ตัวเลือกที่4การคิดก่อให้เกิดพฤติกรรมทั้งภายในภายนอกจิตใจในการดำเนินชีวิตนะคะ และตัวเลือกที่5นะคะ คนแต่ละบุคคลมีความสามารถทางการคิดที่แตกต่างกันค่ะ นะคะ ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับการคิดนะคะ จากที่เราได้ฟังไปนะคะคำตอบก็คือข้อที่2ค่ะ การคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับบางคน อันนี้ไม่ใช่นะคะ การคิดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะ มีความสามารถทางการคิดแตกต่างกันออกไป แล้วก็เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในสมองนะคะ การคิดไม่ได้ไปเกิดขึ้นในอวัยวะอื่นๆของร่างกายนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการคิดค่ะ ข้อที่2นะคะ ถามว่า ข้อใดจัดเป็นองค์ประกอบของการคิดค่ะ ตัวเลือกที่1นะคะ สิ่งเร้า ตัวเลือกที่2นะคะ การรับรู้ ตัวเลือกที่3 วิธีการคิดตัวเลือกที่4 ข้อมูลหรือเนื้อหา หรือว่าตัวเลือกที่5 ถูกทุกข้อเลยนะคะ ข้อใดบ้างเป็นองค์ประกอบของการคิดนะคะ การคิดเนี่ยมีหลายองค์ประกอบมากๆเลยนะคะ แน่นอนเลยนะคะคำตอบก็คือถูกทุกข้อนะคะ สิ่งเร้าก็ใช่นะคะ อาจจะเป็นภาพเสียงหรือสัญลักษณ์ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันกระตุ้นเร้าให้เราคิดตามนะคะ หรือการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสตาหูจมูก ลิ้นอะไรของเรา มันก็กระตุ้นให้เราคิดเหมือนกันนะคะ วิธีการคิดหรือว่าข้อมูลเนื้อหาก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการคิดเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่3ค่ะ เขาบอกว่าการที่คนเราเนี่ยนะคะได้รับอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมีคุณภาพนะคะ และนำไปเลี้ยงสมองอย่างเพียงพอจะช่วยเสริมนะคะให้เด็กเนี่ยสมองมีการเจริญเติบโตที่เต็มที่พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเขาถามว่าจัดเป็นปัจจัยด้านใดที่ส่งผลต่อความคิดของมนุษย์นะคะทางด้านการที่ทำให้เด็กคนนี้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอเอาไปเลี้ยงสมองได้อย่างดีนะคะ ตัวเลือกที่1พื้นฐานทางครอบครัว ตัวเลือกที่ 2 พื้นฐานทางความรู้ ตัวเลือกที่ 3 การทำงานของสมอง ตัวเลือกที่ 4 วัฒนธรรม และตัวเลือกที่ 5 จริยธรรม คิดว่าเป็นปัจจัยด้านไหนคะที่จะทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่เพียงพอตั้งแต่ยังเป็นเบบีเนาะนะคะคำตอบก็คือเรื่องของพื้นฐานทางครอบครัวค่ะ การเลี้ยงดูนะคะ ให้เด็กคนนี้เนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะคิดสิ่งต่างๆต่อไปได้นะคะ ในข้ออื่นๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมจริยธรรม อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวกับอาหารก็อาจจะไปเกี่ยวกับการเลี้ยงดูบ่มเพาะหรือว่าความเชื่อต่างๆต่อมานะคะ ต่อมานะคะในข้อที่ 4 นะคะ ถามว่า รายละเอียดนะคะหรือว่าความสามารถในการแยกแยะส่วนต่างๆ ออกเป็นส่วนพื้นฐานหรือส่วนย่อยๆนะคะ เพื่อตรวจสอบความเชื่อมโยงหรือว่าความสัมพันธ์ของส่วนประกอบต่างๆ เป็นการคิดในรูปแบบใดนะคะ ตัวเลือกที่ 1 คิดเชิงสร้างสรรค์ ตัวเลือกที่ 2 คิดเชิงวิเคราะห์ ตัวเลือกที่ 3 คิดเชิงวิพากษ์ ตัวเลือกที่ 4 คิดเชิงบวก และตัวเลือกที่ 5 เป็นการคิดเชิงลบค่ะ การที่สมองเราเนี่ยสามารถแยกแยะส่วนย่อยๆออกนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความเชื่อมโยงนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ขององค์ประกอบย่อยๆนั้นเนี่ยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นการคิดรูปแบบใด คำตอบนะคะก็คือเป็นการคิดเชิงวิเคราะห์นะคะ หรือที่เรียกว่า analysis thinking นะคะ การคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยอาจจะเป็นการสร้างสิ่งใหม่ๆนะคะ มีความคิดริเริ่มคิดนอกกรอบนะคะ แต่การคิดที่แยกส่วนประกอบต่างๆนะคะ ที่ยกตัวอย่างนะคะ อย่างชัดเจนเลยก็คือเช่นนะคะ วิเคราะห์คู่ครองนะคะ ในการเลือกคู่ครองนะคะ ก็ต้องมาวิเคราะห์แยกส่วนประกอบย่อยๆต่างๆนะคะ เช่นในเรื่องของรูปร่างหน้าตานิสัย หรืออาจจะพื้นฐานทางครอบครัวอะไรต่างๆ แยกส่วนออกมาเพื่อที่จะพิจารณานะคะ ตรวจสอบส่วนประกอบต่างๆ อันนี้เป็นแบบวิเคราะห์นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 5 ถามว่าบุคคลในข้อใดที่มีลักษณะเป็นคนคิดบวกค่ะ คนคิดบวกเป็นยังไงคะ ตัวเลือกที่ 1 นะคะ นกนะคะ มักจะคาดการณ์ถึงสิ่งที่เลวร้ายอยู่เสมอเลย นำไปสู่บุคลิกภาพที่เป็นคนไม่ประมาท 2 คือน้อยไม่ลืมอะไรหรือว่าไม่ให้อภัยใครง่ายๆนะคะ 3 คือนิดมักจะอิจฉาเวลาที่คนอื่นได้ดี หรือว่าตัวเลือกที่ 4 นะคะ นัดมีความอดทนต่ำเวลาเจอปัญหา ตัวเลือกที่ 5 นะคะ น้ำเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ยพยายามมองอย่างสร้างสรรค์ หาวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะคะ คนไหนนะคะน่าจะเป็นบุคคลที่ดูเป็นคนคิดบวกคะ แน่นอนเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าคนคิดบวกก็คือตัวเลือกที่ 5 นะคะ ก็คือน้ำนั่นเอง เวลาที่เขาเจออะไรที่ไม่ดีสถานการณ์ที่เลวร้าย ก็พยายามสร้างมุมมองที่สร้างสรรค์เพื่อแก้ไขปัญหานะคะ แต่อันอื่นๆเนี่ยเป็นคนที่คิดลบหรือว่ามองโลกในแง่ร้ายทั้งสิ้นเลยนะคะ ค่ะ เหล่านี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของตัวอย่างแนวถามตอบที่ยกมาทบทวนความจำ ให้กับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ในช่วงถามตอบกันนะคะ ในเรื่องทักษะการใช้เหตุผลค่ะ เรามาดูกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ถามว่าข้อเท็จจริงหรือว่า fact เนี่ยคืออะไรนะคะ ตัวเลือกที่ 1 บอกว่าข้อเท็จจริง คือข้อมูลที่สามารถพิสูจน์ได้ ตัวเลือกที่2นะคะ ข้อเท็จจริงเนี่ยคือข้อมูลที่ผู้กล่าวอ้างเชื่อว่าถูกต้อง ตัวเลือกที่ 3 ข้อเท็จจริงคือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของผู้ที่กล่าวอ้าง ตัวเลือกที่ 4 ข้อเท็จจริงนะคะ คือความคิดเห็นที่น่าเชื่อถือ ตัวเลือกที่ 5 นะคะ ข้อเท็จจริงคือข้อมูลที่ทุกคนยอมรับ อะไรเป็นข้อเท็จจริงนะคะ อะไรคือ opinion หรือว่าความคิดเห็นนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะคำตอบก็คือ ตัวเลือกที่ 1 เลยค่ะ คือข้อมูลที่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ เป็นจริงพิสูจน์ได้นะคะ ส่วนตัวเลือกอื่นๆ เช่น ผู้กล่าวอ้างเชื่อว่าถูกต้อง คือความเชื่อของเราว่าถูกเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่จริงก็ได้ หรือว่า คือข้อมูลที่ทุกคนยอมรับ อย่างนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่คนยอมรับทั้งหมดเลย อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้ออื่นๆนะคะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 2 ถามว่าการใช้เหตุผลได้ดี ควรมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะข้อใดดูใช้เหตุผลได้ดีนะคะ ตัวเลือกที่1นะคะ เป็นการใช้เหตุผลที่คำนึงถึงความรู้สึกผู้ที่จะได้รับผลกระทบ ตัวเลือกที่2นะคะ ใช้เหตุผลบนพื้นฐานของหลักฐานที่น่าเชื่อถือ ตัวเลือกที่3นะคะ ใช้เหตุผลที่สามารถโน้มน้าวให้เกิดความรู้สึกคล้อยตามได้ ตัวเลือกที่4 ใช้เหตุผลอย่างมีชั้นเชิง และตัวเลือกที่5นะคะ เป็นการใช้เหตุผลด้วยเจตนาที่ดี อะไรเนี่ยที่ถือว่าเป็นการใช้เหตุผลที่ดีนะคะคำตอบก็คือ ตัวเลือกที่2ค่ะนะคะ ใช้เหตุผลบนพื้นฐานของหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ข้อเท็จจริงนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยนะคะคำนึงถึงความรู้สึกผู้ที่จะได้รับผลกระทบนะคะ บางทีถ้าเราคำนึงมากนะคะ เราอาจจะมีการใช้เหตุผลที่บิดเบือนไปนะคะ หรือสามารถโน้มน้าวให้คนคล้อยตามได้ บางทีก็อาจจะเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อเนาะ ไม่ได้ใช้เหตุผลที่ดี เพราะว่าหลักฐานที่เอามา นะคะต่างๆอาจจะไม่น่าเชื่อถือนะคะ การใช้เหตุผลที่มีชั้นเชิงหรือด้วยเจตนาที่ดีก็ยังไม่ถือว่าเป็นการใช้เหตุผลที่ดีเท่ากับหลักฐานน่าเชื่อถือเอามา support เรานะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่3นะคะ ค่ะข้อใดคือหลักสำคัญในการพิจารณาหลักฐานที่ดีคะ จากที่เราบอกไปแล้วเนาะว่าหลักฐานเนี่ยสำคัญนะคะหลักฐานที่ดีควรเป็นอย่างไรตัวเลือกที่1ต้องมีความทันสมัย ตัวเลือกที่2นะคะต้องเป็นหลักฐานโดยตรงเท่านั้น ตัวเลือกที่3นะคะต้องเป็นความรู้เชิงประจักษ์ ตัวเลือกที่4นะคะต้องเป็นหลักฐานที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และตัวเลือกที่5ต้องมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะโอ้โห ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะใช่หมดเลยนะคะแต่ข้อที่สำคัญที่สุดในการพิจารณาหลักฐานที่เอามาอ้างเหตุผลนะคะว่าเป็นหลักฐานที่ดีเนี่ยคืออะไรนะคะ คำตอบก็คือนะคะต้องมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนแล้วก็น่าเชื่อถือได้นะคะเช่นถ้าสมมุติว่าเราจะไปบอกอาจารย์นะคะว่า <coughs> วันนี้เนี่ยไม่สบายนะคะแล้วก็ไม่สามารถเข้าเรียนได้นะคะต้องลา หลักฐานที่ดีที่จะมา support เหตุผลของเราคืออะไรก็คืออาจจะเป็นใบรับรองแพทย์ใช่ไหมคะที่มีแหล่งอ้างอิงชัดเจนเนาะมีโรงพยาบาลอะไรออกให้นะคะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือว่าออกมาจากแพทย์เนาะไม่ได้ออกมาจากเพื่อนบ้านนะคะเซ็นให้ว่าดูแล้วมันป่วยจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักฐานที่ดีก็คือหลักฐานที่ มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนน่าเชื่อถือนะคะต่อมานะคะข้อที่4ถามว่าผู้ที่มีวิจารณญาณดีเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไร ตัวเลือกที่1นะคะวินิจฉัยข้อมูลต่างๆได้อย่างถูกต้องและชัดเจน ตัวเลือกที่2นะคะโน้มน้าวให้เกิดความคิดคล้อยตามได้ ตัวเลือกที่3รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ตัวเลือกที่4อธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างน่าเชื่อถือและตัวเลือกที่5เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นค่ะ คนที่มีวิจารณญาณที่ดีเป็นยังไงคะ คำตอบเลยนะคะก็คือข้อที่1ค่ะวินิจฉัยข้อมูลต่างๆได้อย่างถูกต้องและชัดเจนมีวิจารณญาณตัดสินได้เป็นอย่างดี อยู่ดีๆจะไปคล้อยตามเทคโนโลยีหรือจะไปเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นอะไรอย่างนี้อาจจะใช้อารมณ์ร่วมนะคะในการตัดสินก็ถือว่ายังไม่มีวิจารณญาณที่ดีนะคะ สุดท้ายข้อที่5นะคะถามว่าทักษะการใช้เหตุผลเพื่อแก้ปัญหาหมายถึงข้อไหนนะคะตัวเลือกที่1ค่ะการพยายามแก้ไขสภาวะที่ไม่พึงประสงค์ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการนะคะตัวเลือกที่2ทำความเข้าใจสถานการณ์หรือสภาวะการที่เกิดขึ้น ตัวเลือกที่ 3 คือการปรับตัวให้ทันสมัย ตัวเลือกที่ 4 คือการพยายามแก้ไขข้อบกพร่อง และตัวเลือกที่ 5 นะคะ การบูรณาการความขัดแย้งเพื่อหาจุดร่วมที่ดีที่สุด ข้อใดเป็นทักษะการใช้เหตุผลเพื่อเอาไปแก้ปัญหาคะ มันคืออะไรนะคะ ก็คือข้อที่ 1 เลยนะคะ คือพยายามแก้ไข สภาวะหรือสถานการณ์ที่มันไม่พึงประสงค์ให้บรรลุไปในแบบที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือใช้เหตุผลเพื่อแก้ปัญหานั่นเองนะคะ นะคะ ก็จบไปนะคะกับแนวถามตอบทั้ง 5 ข้อ ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปหาอ่านหรือว่ารับชมกันต่อไปได้นะคะ
ต่อไปครับเป็นแนวถามตอบนะครับในประเด็นเกี่ยวข้องกับการแสวงหาความรู้นะครับเรามาดูกันครับเรามี 5 ข้อนะครับดูกันว่าตอบได้กันขนาดไหนนะครับข้อที่1ครับข้อเท็จจริงนะครับที่อาจเป็นตัวเลขตัวอักษรข้อความรหัสซึ่งอาจถูกกำหนดหรือเป็นที่เข้าใจโดยทั่วไปคืออะไรนะครับตัวที่1ครับข้อมูลตัวที่2สารสนเทศ ตัวที่3ความรู้ ตัวที่4ภูมิปัญญาและตัวที่5สถานการณ์ครับ ข้อเท็จจริงที่อาจเป็นตัวเลขตัวอักษรข้อความรหัสซึ่งอาจถูกกำหนดหรือเป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปคืออะไรนะครับอันนี้เป็นการถามนิยามนะครับเกี่ยวกับคำศัพท์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการแสวงหาความรู้นั่นเองนะครับอย่างที่กล่าวไว้เมื่อตอนต้นเนาะว่าการแสวงหาความรู้เนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการเนี่ยหาว่าความรู้เนี่ยมันเกิดจากอะไรก่อนนะครับความรู้เนี่ยเป็นชุดข้อมูลที่ได้มาจาก2สิ่งที่สำคัญครับก็คือข้อมูลและก็สารสนเทศนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเนี่ยว่า5คำนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้หลายๆคนที่จำได้ก็คงจะตอบได้แหละว่าข้อเท็จจริงที่เป็นตัวเลขตัวอักษรรหัสข้อความอะไรเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลครับ ข้อมูลคือข้อเท็จจริงนะครับที่ออกมาเนาะเป็นข้อเท็จจริงออกมาแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการสังเคราะห์วิเคราะห์อะไรทั้งนั้นนะครับเป็นตัวเลขดิบๆมาหรือเป็นข้อมูลแบบว่าที่ไม่ผ่านกระบวนการอะไรเลยผ่านการเก็บมาอย่างเดียวนะหรือการหามาอย่างเดียวนะครับแต่ข้อมูลข้อมูลหนึ่งเนี่ย ถ้ามีการวิเคราะห์แล้วนะครับจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสารสนเทศคือข้อมูลที่มีการปรุงแต่งแล้วมีการจัดระบบระเบียบเป็นอย่างดีแล้วนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ได้การที่คนเอาข้อมูลที่เป็นสารสนเทศเนี่ยไปใช้ได้ก็จะเกิดสิ่งข้อ3ขึ้นมาคือความรู้นั่นเองนะครับความรู้เมื่อมีการสั่งสมกันมากเข้ามากเข้านะครับก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าภูมิปัญญาในข้อ4ตามมาอีกนะฮะส่วนสถานการณ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเลขทั้ง4นี้เลยทั้ง5นี้เลยนะครับนั้นคำตอบของข้อ1นี้ก็คือข้อที่1ครับข้อมูลนั่นเองนะครับ ถามนิยามไปแล้วนะครับ มาดูข้อ 2 กันเนาะว่าถามอะไรนะครับ อันนี้ถามความจำเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาวะโลกาภิวัตน์นะครับ ข้อ 2 ถามว่าสภาวะโลกาภิวัตน์หรือ globalization นะครับ เกิดขึ้นในสังคมยุคใดครับ ตัวที่ 1 สังคมเกษตรกรรม ตัวที่ 2 สังคมวิทยาศาสตร์ ตัวที่ 3 สังคมอุตสาหกรรม ตัวที่ 4 สังคมสารสนเทศ และตัวที่ 5 สังคมความรู้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของสังคมนะครับ 4 ยุคที่ผ่านมานะครับ เราก็จะมียุค 1.0 2.0 3.0 4.0 นะครับที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นะครับ สังคมยุคแรกเริ่มเดิมทีของเราก็เป็นสังคมที่เรียกว่าเกษตรกรรม 1.0 นั่นเองนะครับเป็นยุคที่ประชากรโลกเนี่ยยังอยู่ในภาวะของการเกษตรกรรมเนาะทำงานเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์อะไรไปเพื่อยังชีพนะครับ ต่อมาเมื่อมีการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ขึ้นในยุโรปแล้วก็ส่งผลต่ออะไรต่างๆขึ้นมานะครับในยุโรปและเกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับก็ทำให้โลกเข้าสู่ยุค 2.0 หรือยุคที่เรียกว่ายุคอุตสาหกรรมนะครับมีการผลิตของเข้าโรงงาน มนุษย์ทุกคนกลายเป็นมนุษย์โรงงานครับทำงานตามกะตามเวลามากขึ้นนะครับ ต่อมาเมื่อมีความก้าวหน้าทางด้านนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะก็เข้าสู่ยุคที่ 3 ที่เรียกว่า 3.0 เนี่ยหรือยุคสารสนเทศนะครับข้อมูลข่าวสารมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตแล้วในการดำเนินธุรกิจแล้วนะครับแล้วก็โลกาภิวัตน์เนี่ยก็คือการที่โลกเนี่ยมันมีความเล็กลง โลกที่ดูเหมือนกว้างสมัยก่อนเนี่ยก็เล็กลง เพราะว่ามีการส่งข้อมูลข่าวสารถึงกันเร็วขึ้นนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคนอเมริกันก็รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเช่นเดียวกันกับการที่เกิดปัญหาในประเทศอเมริกาคนไทยก็รู้ว่าเกิดอะไรบ้าง อันนี้คือยุคที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์นะฮะและส่งผลกระทบถึงกันหมดนะเศรษฐกิจไทยไม่ดีก็เกิดขึ้นอาจจะเศรษฐกิจโลกไม่ดีนะอะไรทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับส่วน 4.0 เนี่ยเป็นยุคสังคมที่เรียกว่าสังคมความรู้ คือการใช้ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิตัลต่างๆเนี่ยในการดำเนินชีวิตมากขึ้นนะครับนั้นโลกาภิวัตน์นั้นเกิดยุค 3.0 ครับในยุคที่เรียกว่าสังคมสารสนเทศ หรือสังคมที่ข้อมูลเป็นใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อ 3 นะครับ การแสวงความรู้หรือความจริง โดยอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เป็นเหตุเป็นผล และมีกระบวนการศึกษาค้นคว้าอย่างเป็นระบบ อันนี้คือคำนิยามของสิ่งใดครับก็ตัวที่ 1 การวิจัย ตัวที่ 2 การนิรนัย ตัวที่ 3 การศึกษา ตัวที่ 4 การวิเคราะห์ และตัวที่ 5 การใช้เหตุผลนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการครับในการแสวงความรู้อย่างเป็นระบบนะครับเขาจะบอกว่าเนี่ยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์นะตั้งสมมติฐานทดลองนะแล้วก็มีการค้นคว้าเป็นระบบว่ามีระเบียบวิธีวิจัยต่างๆของเขานะครับอันนี้ง่ายๆครับก็คือตอบข้อ 1 นั่นเองเรื่องการวิจัยนะครับ keyword ของมันนี่คือการค้นคว้าอย่างเป็นระบบนี่แหละนะจะเรียกว่าการวิจัยต้องมีระเบียบแผนต่างๆ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อ 4 ครับ แพลตฟอร์มรวมรายวิชา ซึ่งประกอบด้วยสื่อการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้ ตามมาตรฐานคุณภาพและกระบวนการเรียนการสอนออนไลน์ระบบเปิดสำหรับมหาชนเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวที่ 1 MOOC นะครับ ตัวที่ 2 โมดูล ตัวที่ 3 ไซเบอร์ ตัวที่ 4 เว็บไซต์ ตัวที่ 5 อินเทอร์เน็ตครับ อันนี้เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญเลยนะครับในการศึกษาเล่าเรียนกันในยุค สังคมปัจจุบันนี้สังคมดิจิทัลนะครับ อันนี้หลายๆคนก็คงน่าจะจำได้นะครับว่าคือข้อที่ 1 MOOC นั่นเองนะครับเป็น รวมวิชาต่างๆ สั้นๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆ เรียน 5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 15 ชั่วโมงอะไรบ้างนะครับเป็นความรู้ในแขนงต่างๆ ที่ มหาวิทยาลัยไทยหลายๆแห่งเนี่ยก็เริ่มทำกันแล้วนะครับเรื่องของ MOOC นั่นเองนะตอบข้อ1นะครับ ข้อสุดท้ายครับ หอภาพยนตร์แห่งประเทศไทยครับจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ประเภทไหนครับ ตัวที่ 1 หอประวัติ ตัวที่ 2 พิพิธภัณฑ์ ตัวที่ 3 ศูนย์ข้อมูล ตัวที่ 4 ศูนย์สารสนเทศ ตัวที่ 5 หน่วยงานจดหมายเหตุครับ อันนี้ออกเป็นความจำเล็กน้อยนะครับ หอภาพยนตร์แห่งประเทศไทยก็จะเป็นการเก็บนะพวกฟิล์มต่างๆนะภาพยนตร์ต่างๆเอาไว้นะครับในรูปแบบของประวัติศาสตร์เนาะพัฒนาการของฟิล์มไทย พัฒนาการของภาพยนตร์ไทยมีอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นลักษณะของเขาเนี่ยจะเข้าข่ายของการเป็นตัวที่ 5 ครับ หน่วยงานจดหมายเหตุนะครับ เพราะว่าเก็บเกี่ยวกับข้อมูลประวัติของที่ต่างๆ ของฟิล์มลักษณะต่างๆ ไว้ด้วยนะครับ เหล่านี้นะครับก็เป็นแนวถามแนวตอบนะครับของ เรื่องเกี่ยวกับแหล่งความรู้นะครับการแสวงความรู้ในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีวิธีการมากมายเลยนะครับในการแสวงความรู้ทั้งในระบบนอกระบบทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนะครับจะสะดวกแบบไหนนะครับเราสะดวกเข้าอินเทอร์เน็ตก็ออนไลน์ไปใครสะดวกเข้าห้องสมุดก็เข้าไปนะครับแต่แหล่งเรียนรู้ทุกอย่างอยู่รอบตัวเราครับแม้กระทั่งบุคคลครูบาอาจารย์หนังสือเล่มหนึ่งก็เป็นแหล่งความรู้ทั้งสิ้นนะครับและความรู้เนี่ยก็ทำให้สังคมนี้เนี่ยพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่งครับผม